สวัสดีนะครับ กับผมเป็นทีมงาน จาก Yulgang Happy นะครับ เป็น ซี เอ็ม ครับ วันนี้จะมาชี้แจงเรื่อง เอ่อของหรือระบบต่างๆครับใน เซิร์ฟของเราครับ ที่คำถามที่พบบ่อยที่สุดนะครับ เอ่อเริ่มด้วยที่กล่องเทพจุตินะครับ หรือกล่องบทนั่นเอง มันอยู่ตรงไหนยังไงนะครับ มันอยู่ตรงนี้ครับ ทรัพยากรครับ ทรัพยากรขายกล่องเทพจุตินะครับ กล่องที่ใช้บท หรือเก็บเวลนั่นเองครับ มันสามารถตีเองเหมือนเซิร์ฟจริงครับ และนี่ก็คือคุมสำนักครับ คุมสำนัก สามารถ เอาหินหินโยกังของแต่ละของแต่ละละสายแต่ละอาชีพครับ มันจะดบเวลาเรา เราเก็บเวลครับ แล้วก็เราสามารถเอาหินนั้นอะไปใส่คุม ใส่คุมปกตินะใส่คุมแบบนี้ครับ คุมแบบนี้ใส่ให้เป็นสีช่องนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำไปย้าย ย้ายย้ายคุมครับย้ายไปชุดสำนัก ถ้าเป็นฝ่ายอธรรมก็อยู่ที่เมือง อสรพิษครับวาร์ปไป ส่วน ธรรมะก็อยู่เมืองชินวูครับ ยันอยู่ที่เท่ายานะครับ สามารถสามารถ วาร์ปไปได้ครับ ครับชินมูครับ อสรพิษ ส่วนนี้ในนี้ก็เป็น ของครับที่ ให้แบบ กดใช้เวลาเวลครับ ปกติสร้างมาเวลหนึ่งมันก็มีคุมแจกเจ็ดวันนะครับ แล้วก็ ของกดคูณเวลต่างๆครับ แต่นี่จะเป็นยากับโสมครับ สามารถมารับฟรีได้เลยครับ ตลอดครับ ส่วนนี้ก็เป็นยาเพิ่ม เอช พี ครับ หนึ่งพัน สองชั่วโมง อันนี้ยาโจมตีครับ อันนี้ยาป้องกัน อันนี้แมปใหม่นะครับ คนเก็บเวลก็ประมาณเลเวลสองร้อยบวกครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อที่ อ่ะ เอ็น พี ซี นี่ครับ กงเต้าจางครับ คนนี้ก็ขาย อาวุธครับ เวลหนึ่งร้อย เอ่อทีมงานเป็นเป็นคนใส่นะครับ คือก็คือแจก คนที่เล่นใหม่ครับ สามารถนำอาวุธตรงนี้นะครับ ไปบวกไปออฟธาตุได้เลยครับ เอ่อ ต่อไปครับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ครับ เอ็น พี ซี ตัวนี้จะแจกชุดและยุทธภัณฑ์ปลอกแขนรองเท้าเกราะต่างๆครับ อยู่ที่ตัวนี้นะครับ เลเวลหนึ่งร้อยครับ สามารถนำไปไปบวกไปหลอมธาตุได้เช่นกันครับ หินอยู่ที่ แม่น้ำเจนครับ นี่ครับ มียัน มีหินหินธาตุครับ หินแดงสูงแดงต่ำ หินป้องกันโจมตีระดับสูงมีหมดครับ ใช้สุ่มครับ สุ่ม อันนี้ยันสิบเปอร์ห้าเปอร์สามารถใช้สลึงดึงได้เลยครับ ส่วนต่อไปก็เป็นรถเหล็กไหลครับ ใช้หลอมของบวกของนะครับ ต่อไปก็เป็น นี่ครับ การ เอ่อ เขาเรียกว่าทักษะการสร้าง ของต่างๆครับ ในระบบ ก็คือตัวนี้ครับสามารถ เรียนทักษะการสร้างอาวุธได้เลยครับ เรียนตรงนี้นะครับ อ่า เรียนไปแล้วก็ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ สามารถสร้างอาวุธได้ครับ ของทุกๆอาชีพครับ อันนี้มัน มันก็แล้วแต่นะครับ ต้อง ทักษะเยอะๆ จะสร้างอาวุธเวอร์สองร้อย เวอร์ร้อยแปดสิบ เวอร์ร้อยห้าสิบได้ครับ อันนี้เป็นการเรียนทักษะการสร้างยาระเบิดพลังครับ ซึ่งผมเรียน เอ่อ ผมเรียน การสร้างอาวุธมาแล้วนะ มันจะเรียนซ้ำไม่ได้นะครับ ส่วนนี้จะเป็น เอ็น พี ซี ที่สามารถเรียนทักษะป้องกันครับ อุปกรณ์ป้องกัน สร้างปลอกแขน สร้างเกราะ สร้างชุดของเลเวลต่างๆ อาชีพต่างๆครับ ต่อไปก็เป็นการเปลี่ยนคลาสนะครับ เป็นคลาส คลาสหนึ่ง เลเวลสิบครับ ที่ปั๊มคอนบันนะครับ กดตัวนี้ได้เลยครับ ตรงนี้ครับ เนี่ย เลเวลสิบนะครับ ส่วนเลเวลสามารถนะครับ มันจะให้เราเลือกว่าเราจะอยู่อธรรม หรือธรรมะ อ่ะ ถ้าผมเลือกธรรมะ ก็สามารถเปลี่ยนได้เลยครับ แต่ต้องคิดให้ดีก่อนนะครับ เพราะว่า มันจะเปลี่ยนตอนหลังไม่ได้นะครับ ถ้าเปลี่ยนได้ก็คือต้องถ่าย ไปตัวใหม่อย่างเดียวครับ อ่ะครับ อธรรมก็หกสิบ แปดสิบ ที่ประมุขอสรพิษครับ ยืนจุดนี้นะครับ ส่วนเลเวลหนึ่งร้อยก็ อยู่ตรงนี้ครับ หัวหน้าหมู่บ้านครับ อยู่ใกล้กับประมุขคอนบันครับ ส่วนนี้แม่นางกิ่งทองนะครับ สามารถเปลี่ยนเซียนหนึ่ง เซียนสอง เซียนสาม เซียนสี่นะครับ เปลี่ยนได้ เลเวลที่มันกำหนดนะครับ เปลี่ยนเซียนสี่ เซียนสี่ก็จะเป็น นี่ครับ เป็นโล่แบบเนี้ย เป็นโล่แบบนี้ ล้อมรอบตัวครับ แล้วก็มีเนี่ย เป็นยันต่างๆ ส่วนนี้จะเป็นระบบ quest นะครับ ระบบ quest ต่างๆครับ เอ่อ มันจะเป็นชิ้นส่วน drop เวลาเก็บวิวนะครับ มันจะ drop มาแล้วก็เราจะมาแลกเป็นของรางวัลนี้จะอยู่ข้างหลังเลยครับ ของรางวัลต่างๆ ที่จะได้นะครับ drop ในการเก็บวิวเท่านั้นครับ ส่วน เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ สามารถถอดความดีได้ ผมถอดความดีให้ดูครับ นะครับ ถอดความดีได้ครับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ เซฟเราครับ ส่วนชี้แจงตอนนี้นะครับ เรื่องการ เรื่องความดี เรื่องประดับความดีนะครับ จากร้านนี้ เอ่อ ไอประดับนี่นะครับ หรือว่าของต่างๆในร้าน ไม่ว่าจะเป็นของธรรมะหรืออาธรรมนะครับ ตุ้มหูแหวนสร้อยพวกนี้มันจะใช้ความดีซื้อนะครับ เอ่อ นี่อย่างตุ้มหูนะครับ จะใช้ความดีหนึ่งแสนห้าหมื่นซื้อ ไม่ใช่ใช้สลึงนะครับ ฝากกันด้วยครับ บางคนซื้อผิดไปหลายรอบแล้วครับ ส่วน อันนี้เป็นกิจกรรมใหม่นะครับ ในการแลกพลอยนะครับ มันจะมันจะ drop เวลาเราเวลนะครับ แต่ drop สามารถแลกจาก ซี เอ็ม ได้ครับ เวลาที่กำหนดจะโพสต์ไว้ในแต่ละวันนะครับ หน้าเพจครับ มีก็นี่นะครับ บรรยากาศนี้เป็นห้องกิจกรรมนะครับ คนก็ก็มาอยู่กัน กิจกรรมเพิ่งเสร็จไปครับ แลกพลอย ยังไงก็ฝากเพจด้วยนะครับ Yulgang Happy ครับ